ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของเซียนหยวนนะพี่น้อง ครับของเซียนหยวนงวดที่ผ่านมา ติดธุระเพิ่นติดธุระพี่น้องบ่ได้ส่งมาให้พ่อแต้ม นะครับเลยบ่ได้ลงเนาะพี่น้องเนาะงวดที่ผ่านมา ครับก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะเพราะอาจารย์มันก็สิยากภารกิจหลายอย่าง นะครับ แต่ว่างวดวันจันทร์นี่มาแล้วพี่น้อง ครับมื้อวันศุกร์เนาะพี่น้องเนาะวันศุกร์ที่สิบห้าสิงหาคมหกแปด ลาวพัฒนาออก ศูนย์ สาม สี่ หก หก สอง ครับเลขล่างก็ออกสี่หกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเกือบเป็นสอนเลขรัฐบาลไทยเฮาเนาะพี่น้อง ครับ อ่ะแต่พามาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะของเซียนหยวนนะครับ ครับวันจันทร์เนาะพี่น้องเนาะ ครับ ลาวพัฒนาเซียนหยวน ครับบนล่างวิ่งลูดพี่น้อง ห้ากับหนึ่ง
แล้วมันก็มีรายการมันว่า
ครับ จับคู่ได้พี่น้องเด้อ หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด หนึ่งสามนะครับ สามห้า ห้าเจ็ด สามเจ็ดนะครับ เก้าสี่ เก้าห้า เก้าแปดนะครับ ครับเก้าชุดเก้าหางพี่น้องมี <coughs> ตัวเน้นนะพี่น้อง เน้นที่ หนึ่งสี่ สามห้า ห้าเจ็ด เก้าห้า ครับ ครับเน้นสี่หางแต่ว่ามีตกกันนี่พี่น้องมัน เดี๋ยวพ่อแต้มจะไว้พี่ได้อพี่น้องเด้อ กันเบิ้ลพี่น้อง ศูนย์ศูนย์ หนึ่งหนึ่งนะครับ ครับ ชัดเจนนะพี่น้องเนาะ เอามักตัวใดก็พิจารณามึงได้พี่น้องเด้อที่สำคัญก็อย่าลืม กลับตัวไว้นำนะครับ ครับวันจันทร์นะพี่น้องเนาะวันจันทร์ที่สิบแปดสิงหาคมสองห้าหกแปดลาวพัฒนาเซียนหยวน บนล่างวิ่งรูดห้ากับหนึ่ง ครับหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดหนึ่งสาม สามห้าห้าเจ็ดสามเจ็ด เก้าสี่เก้าห้าเก้าแปดกันเบิ้ลศูนย์ศูนย์ หนึ่งหนึ่งนะครับ เอาตัวเน้นก็ตามนั้นละพี่น้อง ครับพ่อแต้มก็จะเบิ่งก็ได้พี่น้องเด้อ ครับวิ่งห้ากับหนึ่งพี่น้อง ครับศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดหนึ่งสามสามห้าห้าเจ็ดสามเจ็ดเก้าสี่เก้าห้าเก้าแปด ครับเน้นหนึ่งสี่ สามห้าห้าเจ็ดเก้าห้าตัวเน้นเนาะพี่น้องเนาะ ครับลาววันจันทร์พี่น้อง ครับเซียนหยวนนะครับ ชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายๆนะครับเด้อเซียนหยวนเนาะครับเนาะที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับเอามาฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน เอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มก็อวยพรขอให้เข้าขอให้ปัง ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้สุขๆมันๆกันนะครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ เอฟ ซี ทุกคนสุขๆมันๆเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม